สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อัจฉริยะลุยแจ้งยูทูบเบอร์ Fc ลุงพลลั่นต้องเอามาลงโทษ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สถานีตำรวจภูธรพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำหลักฐานข้อมูลการโพสต์เฟซบุ๊กของยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับลุงพลบ้านกกอกเขาแจ้งความกับพันตำรวจโทประสงค์อินเสมียนสารวัตรสอบสวนให้ดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทนายอัจฉริยะเปิดเผยว่าวันนี้ที่เดินทางมาโรงพักพระประแดงเนื่องจากมาแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของเพจจักรีแบ่งปันรอยยิ้มเนื่องจากเอาข้อความอันเป็นเท็จโพสต์ลงเฟซบุ๊กทำให้ตนได้รับความเสียหายทำให้ประชาชนที่ได้เห็นโพสต์มองว่าตนเป็นคนไม่ดีโดยเอาข้อมูลเก่าไปตัดต่ออีกทั้งยังมีพฤติกรรมโพสต์ใส่ร้ายแม้กระทั่งแม่ของน้องชมพู่ซึ่งได้มีการไปขอขมากันแล้วที่โรงพักกกตูมรวมทั้งยังหมิ่นประมาทนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ด้วยผมจะไม่ปล่อยให้คนเหล่านี้ลอยนวลในสังคมออนไลน์ต้องเอามาลงโทษสถานหนักโดยการเรียกค่าเสียหายให้มากที่สุดอย่างน้อย ห้าแสน เพื่อจะได้เข็ดหลาบวันนี้ที่ผมเดินทางมาแจ้งความเอาผิดคู่กรณีก็ทราบเรื่องซึ่งยังโพสต์ท้าทายว่าไม่กลัวอีกด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ